จั๊กกะบุ๋มตอบชัด สาเหตุทำไมติดหนี้ไม่มีคืนหนี้ทั้งหมดมีเท่าไหร่กันแน่ จากกรณีดราม่าจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ดาราตลกชื่อดังที่ติดหนี้แม่ปูนาเอาของมาขายแต่ไม่ยอมคืนเงินให้ จนแม่ปูนาต้องทำป้ายไวนิลไปทวงเงินนำไปสู่การฟาดฟันกันในรายการโหนกระแส ทั้งนี้หลังจากที่จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มได้ไปออกรายการ ทีมงานรายการตกมันบันเทิงก็ได้สัมภาษณ์จั๊กกะบุ๋มอีกที และช่วยเคลียร์ประเด็นคาใจว่าจั๊กกะบุ๋มเอาเงินไปใช้ทำอะไรทำไมถึงติดหนี้ไปทั่ว แถมไม่มีเงินจ่ายแบบนี้ โดยจั๊กกะบุ๋มบอกว่าเรื่องการติดพนันเล่นยาเสพติดนั้นตนไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น เกิดจากการทำธุรกิจผิดพลาด ตนพลาดด้วยตัวเอง ตนบริหารเงินผิดพลาด ตนเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง ตนไม่กล้ารับปากว่าจะคืนเงินให้ได้ตอนไหน เพราะตนไม่รู้ว่าจะได้เงินมาตอนไหน ตนมีรายได้จากการขายของ และการขายของก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางวันตนได้ยอดแค่หลักพัน หลักร้อยเท่านั้น เมื่อได้เงินมาก็ต้องเจียดจนตนไม่มีเงินเหลือติดตัวทั้งนี้จั๊กกะบุ๋มบอกว่าอาจจะใช้หนี้แม่ปูนาหมดภายในไม่เกิน1ปี หรือ 6 เดือน ถ้าหนี้หมดตนคงดีใจมากๆ และอยากจะใช้หนี้ทุกคน และรวมๆตนมีหนี้ทั้งหมด 500,000 บาท ก่อนหน้านี้มีติดหนี้มากกว่านั้นแต่ทยอยจ่ายไปแล้ว หากเรื่องนี้ไปถึงศาลตนก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ฉ้อโกง หรือยักยอกทรัพย์ เพียงแต่การสื่อสารคลาดเคลื่อน และที่ไม่รับโทรศัพท์เพราะว่าไม่รู้จะรับปากยังไง ตนดูเป็นคนเบี้ยวหนี้ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่ายไปแล้ว แบบนี้ใครจะฟังตนอีก ไม่มีที่เดินในสังคม และอยู่ที่การตัดสินใจของทุกคน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ